สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองรถตีนตะขาบคูโบต้าให้ดูครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเจ็ดแรงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดแรง นี่ครับคูโบต้า ส้มแป๋นเลยสภาพสวยสวยมากเลยตัวนี้เดิมๆนะครับยังไม่ล้างนะที่ฟงที่ฝุ่นอะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่นะยังไม่ล้างนะ แท็กยางก็โอเคอยู่ครับ ยังโอเคอยู่ อ่าให้ดูรอบคันก่อน นี่ครับคูโบต้า เราเอาไปใส่อะไรก็ได้ครับ ตรงนี้มันสามารถเปิดได้นะเปิดได้รอบแหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายพานใต้นี้เป็นสายพาน สายพานดึงสมมุติเราจะไปใส่พวกสับยอดกิ่งไม้ก็ได้ หรือเอาไปดึงสูบนงสูบน้ำได้หมดครับอ่ะจะลองเครื่องให้ดู นะครับอ้าวถอยหลัง ถอยหลังให้ดูครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ที่พี่ control ตัวนี้เลย อยู่ที่เรา control อันนี้คือหยุดการทำงาน เดินหน้าเกียร์หนึ่ง นะครับหมุนให้ดู ครับหมุนให้ดูเลย ถอยหลัง มีเดินหน้าสองเกียร์นะครับถอยหลังหนึ่งเกียร์ อ่านี่เราจะเกียร์สองให้ดู เดินหน้าเกียร์สองครับแรงไปเลย ครับเอาไปบรรทุกของเอาไปทำอะไรได้ เดี๋ยวว่างตัวนี้คือดับเครื่องตัวตัวนี้คือโช้คนะครับ นี่ครับสวยๆเลย ตัวนี้ ไว้ใส่กระสอบไว้ใส่อะไร อ่ามันมีรองกระสอบรองอะไรมา ไปดัดแปลงเอาครับ สนใจสอบถามได้ครับขอบคุณครับ